สนับสนุนโดย Extreme Build and Burn เวย์โปรตีนไอโซเลตสูตรผสม L-Carnitine และวิตามินรวม
วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการเล่นออกกำลังกายสำหรับผู้ที่ chin up ไม่เป็นเลย เราจะเริ่มกันยังไง จะเล่นยังไงถึงจะ chin up ได้ วันนี้ผมก็จะมีสาธิตท่าออกกำลังกายอยู่ 2 ท่าด้วยกันนะครับ ก็คือ lat pull down กับท่า row 2 ท่านี้จะเป็นท่าสำคัญนะครับในการฝึกท่า chin up โดยวิธีการเล่นเราจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆ ทุกๆอาทิตย์ก็พยายามจะเพิ่มเรื่อยๆ แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งคุณต้องลองฝึก chin up ครับ พอฝึกได้ครั้งหนึ่ง เมื่อคุณสามารถทำได้ครั้งแรก คุณจะทำได้ตลอดเลยครับ ครับสำหรับท่า row นะครับเราจะเล่น 4 เซต 15 ครั้งนะครับ โดยวิธีการเล่นนะครับ เราจะเอาแขนติดข้างลำตัวแล้วก็ดึงเข้าหาลำตัว อกพยายามติดเบาะไว้ ตอนขณะดึงหายใจออก แล้วก็หายใจเข้า ตอนเราออก แล้วก็เวลาเล่นนะครับ ท่านี้จะได้หลังใน พยายามบีบเยอะๆนะครับ มันจะทำให้เราดึงข้อพวกท่า chin up ง่ายขึ้นเยอะครับสำหรับท่า lat pull down นะครับ เราจะเล่นกันทั้งหมด 4 เซต 15 ครั้ง วิธีการเล่นนะครับ แขนเหยียดตึง แล้วจากนั้นก็ดึงเข้าหาอกบน โดยเวลาเข้าหาอกบนหายใจออก แล้วก็หายใจเข้าตอนเวลาดึงเวลาปล่อยขึ้นไปนะครับ ขณะที่เล่นนะครับ พยายามให้แขนงอเป็น 90 องศาตอนขณะลง แล้วท่านี้จะได้ก็คือจะได้ช่วงปีกเยอะมากที่จะทำให้เราพูอัพง่ายขึ้นเยอะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับที่ติดตามชมคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe เรานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณมีคำถามอะไรใดๆทั้งสิ้น ให้ไปถามที่แฟนเพจ buildzburn หรือไม่ก็ให้ไปแอดไลน์ได้ที่ @buildzburn นะครับ
Presented by Whey Protein Isolate with L-carnitine and multivitamins. Zero Performance Sport Nutrition.